สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ใน ระบบของ EasyQueue นะครับ EasyQueue เนี่ยจะเป็น แพลตฟอร์มตัว Queue เนี่ยที่เหมาะกับการใช้งานใน ร้านอาหารคาเฟ่ที่ ต้องการ จัดการเรื่องของลำดับการให้บริการนะครับ ทีนี้อุปกรณ์เนี่ยจะ มีอะไรบ้าง อันนี้คือ ต้องบอกว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ solution ในการใช้งานด้วย แต่หลักๆก็จะมี การใช้งานประมาณนี้คือตัวแรกก็คือเป็นจอ นะครับ กรณีที่ใช้แพ็กเกจที่เป็นพรีเมียมเป็นต้นไปเนี่ย มันสามารถออกจอได้ก็จะต้องมีจอตัวทีวี หนึ่งตัว ครับทำงานพร้อมกับตัวกล่อง Android Box หนึ่งกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ Display สรุปก็คือตัว Display จะทำงานระหว่างตัวทีวีแล้วก็ตัวกล่อง Android Box ครับ ทีนี้ การ Display อ่ะจะ Display ได้ก็จะต้องมีตัว controller ตัว controller ก็จะประกอบไปด้วยจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์กระดาษความร้อน ครับ ตัวนี้เราเรียกว่าชุด controller ชุดที่ชุดก่อนหน้าเราเรียกว่าชุด Display นะครับ แพ็กเกจของเรามีสองแพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเนี่ย เป็นแพ็กเกจ basic เนี่ยเราก็จะ ใช้งานแค่ชุดนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมเราต้องการออกจอด้วยก็จะเป็นชุดหลังต้องมีมาด้วย นะครับ แต่ชุดแรกถามว่าชุดแรกมีไว้ไม่ออกจอ ทำอะไร ที่จริงแล้วถ้าสมมติว่าไม่ออกจอเนี่ยก็จะต้องมีลำโพงมาตัวหนึ่งมาเชื่อมต่อกับตัว controller ตัวนี้ ก็จะทำหน้าที่ในการขับเสียงออกมา อันนี้ขอสาธิตการ กดบัตรคิวให้ดูก่อนนะครับ นะครับก็ คิว เอ นะครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ยเราสามารถ วางประเภทคิวได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่น คิว เอ คิว บี คิว เอฟ อะไรก็แล้วแต่ สามารถเซตได้ผ่านระบบหลังบ้านนะครับ บนคลาวด์ ครับ ตัวนี้เราก็จะได้คิวประมาณนี้ออกมา ครับ วิธีการเรียกก็กดเรียกเลย
A ศูนย์ศูนย์สี่
อ่า ตัวนี้ก็คือ เช่น อ่า มีคนมารับบริการมารับคิว ก็กดตัว A นะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะบาร์ตัวหนึ่ง อ่า กรณีที่เป็นประเภทอื่น โต๊ะเล็ก อ่า โต๊ะสี่ที่นั่ง เราก็สามารถกำหนดพวกนี้ได้ เราอยากกดเรียกตรงไหนสังเกตครับที่ตัวจอนะครับ
บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเรียกคิว แล้วก็การทำงานของระบบคิวของ EasyQueue ทั้งหมดเลยนะครับ เช่นเดียวกันที่บอกเมื่อสักครู่คือถ้าไม่มีทีวี แล้วต้องการออกแค่เสียง เอาตัวนั้นออกไปติดลำโพงเข้าตัว controller เสียงจะออก controller ลูกค้าก็สามารถรับทราบลำดับคิวตัวเองได้ผ่าน เสียงแทนครับ ครับ อี พี นี้ก็จะขอแนะนำอุปกรณ์ประมาณนี้ก่อน ใน อี พี ถัดๆไปเนี่ยจะมา เสนอตัวฟีเจอร์ แล้วก็เรื่องของ solution การใช้งานในแต่ละประเภทให้อีกทีหนึ่ง ครับผม